ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่เก้าก็คือท่านโตเทยมาณพนะครับนะปัญหาต่อไป นะเรื่องที่เก้าเรื่องปัญหาของท่าน โตเทยมาณพ โตเทยมานวกะปัญหานะครับก็จะมีปัญหา ของท่านโตเทยมาถามพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบนะครับเดี๋ยวผมอ่านบาลีให้ฟังสักรอบหนึ่งให้พอคุ้นเคยกับคำ บาลีแล้วก็เดี๋ยวแปลให้ฟังจะได้พอเข้าใจความหมายคร่าวๆแต่ค่อยเรียนละเอียดนะครับ ยัสมิงกามานวสันติอิจจายัสมาโตเทโย ตัณหายัสสะนะวิชติกถังกถาจะโยตินโนวิโมกโขตัสสะ กีดิโส ยัสมิงกามานะวสันติโตเทยาติภควา ตัณหายัสสะนะวิชติกถังกถาจะโยตินโนวิโมกโขตัสสะนาปโร นิราสโสโส อุดะ อาสสาโน ปัญญาณวาโสอุทะ ปัญญกัปปีมุนิงอหังสักกะยถาวิชัญญังตัมเมวิยาจิกขะสมันตะจักขุ นิราสโสโสนะจะอาสโส ปัญญานวาโสนะจะปัญญกัปปีเอวัมปิโตเดยะมุนิงวิชานะ อกินจนังกามภเวอสตังโตเทยะมานวกะปัญหานวมานะก็ โตเทยะมานวกะปัญหาลำดับที่เก้าก็มีตามนี้ มีทั้ง คำถามคำตอบนะครับ จะอ่านฉบับแปลของ ภาษาไทยมหาจุฬาลงกรณ์ให้ฟังนะครับ เรื่องที่เก้าโตเทยะมานวกะปัญหาว่าด้วยปัญหาของโตเทยะมานพ โตเทยะมานพทูลถามดังนี้กามทั้งหลายไม่อยู่ในบุคคลใด ตัณหาไม่มีแก่บุคคลใดและบุคคลใดข้ามพ้นจากความสงสัยได้แล้ว วิโมกข์ของบุคคลนั้นเป็นเช่นไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าโตเทยะ กามทั้งหลายไม่อยู่ในบุคคลใด ตัณหาไม่มีแก่บุคคลใด และบุคคลใดข้ามพ้นจากความสงสัยได้แล้ววิโมกข์อื่นของบุคคลนั้นไม่มี โตเทยมานพทูลถามดังนี้ บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวังหรือว่ายังหวังอยู่ บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญาหรือว่ายังมีความดำริด้วยปัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ข้าพระองค์จะพึงรู้จักพระมุนีได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักขุ ขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ให้แจ่มแจ้งด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวังทั้งไม่หวัง บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญาแต่ไม่ดำริด้วยปัญญา โตเทยะบุคคลจงรู้จักบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่คล้องในกามและภพว่าเป็นมุนีอย่างนี้ โตเทยะมานวกะปัญหาที่เก้า จบ นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่เก้านะปัญหาของท่านโตเทยะมาณพนะท่านโตเทยะมาณพก็ คงจะเป็นเหมือนหนุ่มๆทั่วไปที่มีตัณหาอยู่ข้างในมีกามอยู่ข้างในก็เลยมาถามว่าเอ๊ะ ใครเนี่ยไม่มีกามอยู่ข้างในกามนะความติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่มีในบุคคลใดตัณหาไม่มีในบุคคลใด ใครที่ข้ามความสงสัยได้ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมอันนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมอันนี้เป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้มันมีกับใครนะอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบว่าอันที่ถามมานะแน่นอน ไม่มีอยู่กับท่านก็แล้วกันประมาณนั้น ตอบสงายท้องไปเลยนะอย่างนี้นะก็ เขาก็เลยถามต่อไปนะว่าเอ๊ะตกลงคนนั้นน่ะ เขามีความหวังหรือ ไม่มีความหวังกันแน่มีปัญญาหรือว่ามีคิดด้วยปัญญาขอพระองค์บอกหน่อยว่างั้นเถอะนะฉะนั้นคำถามก็จะลึกซึ้งหน่อยนะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบถึงว่า บุคคลนั้นน่ะเขาเป็นผู้ ไม่มีความหวังทั้งไม่หวังด้วย แล้วก็ เป็นผู้มีปัญญาแต่ว่าไม่ได้มีความดำริด้วยปัญญานะก็ปัญญาก็รู้แล้วก็รู้เลยนะครับอย่างนี้นะ ฉะนั้นพอรู้แล้วแล้วรู้เลยด้วยปัญญาอย่างนี้แล้ว พวก ตัณหาหรือกิเลสเครื่องกังวลต่างๆก็จะไม่มีไม่ติดข้องในกามและภพเป็นมุนีท่านจงรู้จักเขาทำนองนี้นะครับอันนี้ก็กล่าวถึงพระอรหันต์เลยนะครับนะ อันนี้ก็ แต่ละเรื่องนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องระดับสูงทั้งนั้นเลยนะครับนะก็บางเรื่องเราก็เลยเข้าใจยากนิดนึงเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้ฟังแต่ละคำนะส่วนเราเข้าใจได้มากน้อยอย่างไรก็ ไม่เป็นไรนะครับเอาตามสมควรแต่หลักๆก็อย่างที่กล่าวก็คือเนื้อหาของพระบาลีโดยอรรถะทั้งหมดก็เป็นการประกาศอริยสัจสี่นะครับอย่างเรื่องเมื่อสักครู่นี้ก็หลักๆก็ประกาศพระนิพพานว่าเป็น สภาวะกำจัดตัณหาไปเลยนะครับส่วนอันนี้จะเป็นการประกาศ พระอรหันต์ซึ่งตัวแทนของอรหันต์ถ้าพูดถึงตัวสภาวะก็คือมรรคอรหัตมรรคนะครับเมื่อได้อรหัตมรรคได้อรหัตผลเป็นพระอรหันต์แล้วตัณหาก็จะไม่มีกิเลสก็จะไม่มีนะ นั่นก็ ในที่อ่านให้ฟังนะครับส่วนใหญ่ก็จะประกาศในเรื่องของนิสรณะ สำหรับคนมีปัญญาเยอะนะครับจะ ไม่เห็นเรื่องของอาทีนวะก็น้อยหน่อยนะหรืออัสสาทะก็แทบไม่มีเลยเพราะพวกนี้เขาเก่งนะครับนะ อ่านะครับก็มาดู ในแต่ละคาถาไปนะครับ ในเรื่องของ โตเทยะมานวะปัญหานะครับ ยัสมิงกามานวสันติอิจจายสมาโตเทโย ตัณหายัสสะนวิชติกถังกถาจะโยตินโนวิโมกโขตัสสะ กีดิโส ตรงนี้แปลความว่า โตเทยะมานพทูลถามดังนี้ กามทั้งหลายไม่อยู่ในบุคคลใดตัณหาไม่มีแก่บุคคลใดและบุคคลใดข้ามพ้นจากความสงสัยได้แล้ว วิโมกข์ของบุคคลนั้นเป็นเช่นไร นะก็อิจจายสมาก็บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับอิติอายสมา อิติ ก็ว่าดังนี้อายสมาเป็นคำแสดงความรัก ท่านโตเทยะซึ่งต่อมาท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา ท่านโตเทยะมานพได้ทูลถามดังนี้ กามย่อมไม่อยู่ในบุคคลใดกามากามก็คือความติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี้เป็นแค่วัตถุนะเป็นตัววัตถุกามส่วนตัวกามตัวกิเลสที่ทำให้ติดกามก็คือ ตัณหา กามย่อมไม่อยู่ในบุคคลใดก็คือกามไม่เกิดในบุคคลใดนั่นเองก็แน่นอนไม่เกิดกับพระอรหันต์นั่นแหละนะครับอันนี้ทุกท่านก็คงพอรู้จะไม่เกิดได้ยังไงก็ต้องมีมรรคเนี่ยอย่างนี้นะครับเชื่อมโยงไปได้แต่ว่าตอนนี้ท่านโตเทยะตั้งเป็นคำถาม กามย่อมไม่มี ในบุคคลใดตัณหายัสสะณวิชติตัณหาย่อมไม่มีแก่บุคคลใดตัณหาไม่มีแก่ใครนะอย่างนี้นะครับเวลาทุกท่าน พูดถึงกิเลสต่างๆนานาเนี่ยทุกท่านต้องมีความรู้พวกนี้ทั้งหมดนะเช่นความโกรธนี่ไม่มีแก่ใครท่านจะได้ไม่งงไงนะบางท่านนี่ งงตัวเองนะทำไมไปโมโหไอ้คนนี้ทั้งๆที่มันก็ไม่เห็นจะทำอะไรเราโมโหมันบางท่านงงนะ ต้องรู้ก่อนว่า ความโกรธไม่มีกับพระอนาคามีนะถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะได้ไม่งงไงว่าอ๋อที่มีความโกรธเกิดขึ้นได้เป็นเพราะ เรายังไม่ใช่พระอนาคามีเป็นเบื้องต้นก่อนต่อมาก็อ๋อเป็นเพราะไม่ระวังเป็นเพราะขาดสติอะไรก็ว่าไปแต่ว่าหลักการที่เป็นเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า กิเลสนั้นๆย่อมไม่มีแก่ใครนะเหมือนกับที่ท่านโตเทยะได้มาถามพระพุทธเจ้าเนี่ย กามย่อมไม่อยู่ในบุคคลใด ตัณหาย่อมไม่มีแก่บุคคลใด กถังกถาจโยตินโนบุคคลใดข้ามพ้นจากความสงสัยได้นะความสงสัยที่เป็นกิเลส แปดอย่างสงสัยใน พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สงสัยในสิกขาสงสัยในขันธ์อดีตสงสัยในขันธ์อนาคต สงสัยในขันธ์อดีตอนาคต ต่อเนื่องกันแล้วก็สงสัยในธรรมทั้งหลายที่เกิดจากกระบวนการแห่งการอิงอาศัยกันและกันเกิดขึ้น ใครข้ามพ้นจากความสงสัยได้ หรือความสงสัยสิบหกอย่างมีความสงสัยในอดีตห้าอย่างในอนาคต ห้าอย่างในปัจจุบันหกอย่าง นะในอดีตเราเคย มีแล้วหรือหนอหรือเราไม่เคยมีแล้วเราเคยเป็นอะไรหนอเราเคยเป็นอย่างไรหนอ เราเป็นอะไรแล้วเป็นอะไรต่อไปหนออย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นความสงสัยใครข้ามได้ ความสงสัยในอนาคตห้าอย่าง เราจักมีในอนาคตหรือหนอหรือเราจักไม่มีเราจักเป็นอะไรในอนาคตเป็นพระราชาเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรหรือเราจักเป็นอย่างไรในอนาคตหรือเราจักเป็นอะไรแล้วไปเป็นอะไรต่อไป นะก็สงสัยได้เรื่อยๆอันนี้ก็ใครจะพ้นได้ข้ามได้คนข้ามได้ก็เป็นพระโสดาบันนะจึงข้ามได้ส่วนปุถุชนมันก็สงสัยไปเรื่อยสงสัยในปัจจุบัน ในปัจจุบันเรามีอยู่หรือหนอหรือปัจจุบันเราไม่มี นะเนี่ยบางท่านก็สงสัยจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วนะตอนแรกก็เรามีมาเรียนธรรมะก็เราไม่มีตกลงมีเราหรือไม่มีเราก็ยังงงอยู่ดีนะ ทั้งสมมุติทั้งปรมัตถ์ปนเปกันไปหมดเลยนะ เรามีอยู่หรือหรือเราไม่มีเราเป็น อะไรเราเป็นอย่างไร บุคคลเหล่านี้มาจากที่ไหนเนี่ยบุคคลเหล่านี้เป็นสามีเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นญาติเป็นพี่น้อง มาจากไหนและบุคคลเหล่านี้สัตว์เหล่านี้จักไปไหนอีกนะโอ้ปัญหาเยอะเหลือเกิน อันนี้คือความสงสัย สิบหกอย่างนะ ใครข้ามได้ว่างั้นเถอะนะอันนี้ก็คือท่านโตเทยะมาถามนะ นะครับฉะนั้นท่านโตเทยะนี้ปัญหาหลักๆในใจก็ มีเรื่องกามเรื่องตัณหาเรื่อง ความสงสัยแล้วก็วิโมกโขตัสสะกีดิโส วิโมกของบุคคลนั้นเป็นเช่นไรนะคนที่ หมดกามหมดตัณหาหมดความสงสัยเนี่ยเขามีวิโมกข์เป็นยังไง วิโมกข์ของท่านผู้นั้นเป็นเช่นไร นะครับพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบก่อนนะ ยัสมิงกามานะวสันติโตเทยาติภควาตัณหายัสสะนะวิชติกถังกถาจะโยตินโนวิโมกโขตัสสะนาปโรภควาก็คือพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบว่า โตเทยะก็แน่โตเทยะหรือดูก่อนโตเทยะเนี่ยพระองค์เรียกมานพท่านนี้ว่า กามทั้งหลายไม่มีอยู่ในบุคคลใดวสันติแปลว่าอยู่มีอยู่ณวสันติไม่มีอยู่ กามทั้งหลายไม่มีอยู่ในบุคคลใด ตัสสะยัสสะนวิชติตัณหาย่อมไม่มีแก่บุคคลใด กถังกถาจโยติโนบุคคลใดข้ามได้แล้วจากความสงสัย วิโมกโขตัสสะนาปโรวิโมกอื่นของบุคคลนั้นไม่มีนะบุคคลนั้น นาปโรนะอปโรนะวิโมกอย่างอื่นไม่มี ต้องวิโมกต้องมีอันเดียวนะวิโมกก็นิพพานอันเดียวนั่นแหละนะครับวิโมกมีอันเดียวถึงนิพพานหมดกิเลสมีอันเดียววิโมกอื่นไม่มีนะก็ตอนนี้ท่านยังมีกามยังมีตัณหาอยู่ยังมีความสงสัยยังข้ามไม่ได้ก็คือท่านยังไม่มีวิโมกข์ ส่วนคนที่มีวิโมกข์เนี่ยมีอันเดียวก็คือ ผู้เป็นพระอรหันต์นั่นเองนะครับอันนี้พระองค์ก็ได้ ตรัสตอบ ทีนี้ท่านโตเทยะก็ยังถามต่อไปแล้วพระอรหันต์นะตกลงมี ความหวังหรือไม่มีความหวังกันแน่มีปัญญามีความคิดต่างๆอยู่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับถามถึง พระอรหันต์ ผู้ที่ถึงวิโมกข์ถึงความหลุดพ้นแล้วว่าเป็นยังไง ถามว่านิราสโสโสอุทะอาสสาโน ปัญญานวาโสอุทะปัญญกัปปีมุนิงอหังสักกะยะถาวิชัญญังตัมเมวิยาจิกขะสมันตะจักขุแปลความว่า บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวังหรือยังหวังอยู่ บุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญาหรือว่ายังมีความดำริด้วยปัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นสักกะ ข้าพระองค์จะพึงรู้จักพระมุนีนั้นได้อย่างไร ข้าพระองค์ผู้ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตะจักขุขอพระองค์โปรดตรัสตอบปัญหานั้นแก่ข้าพระองค์ให้แจ่มแจ้งด้วยเถิดนะก็คือท่านโตเทยะนี้อยากรู้จักพระอรหันต์นั่นเองว่าเป็นยังไง ถ้าอยากรู้จักพระอรหันต์ก็ทำอรหัตมรรคให้เกิดก็จบนะก็อย่างนี้พระพุทธเจ้าก็จะได้ตรัสตอบอันสุดท้ายก็จบเลยเขาก็เข้าใจนะแต่บางทีคำพูดที่พระพุทธเจ้าตรัสกับ ท่านโตเทยะบางทีเราฟังเอ๊ะตกลงมันยังไงงงๆนะอย่างนี้ก็คล้ายๆกับคำถามก็คือ ท่านโตเทยะนี้อยากรู้จักพระอรหันต์นะ เหมือนพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าอยากรู้จักพระอรหันต์ก็เป็นอรหันต์ซะเองนั่นแหละ <laughs> ก็จบเลยประมาณนั้นนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะก็แต่ว่าคำพูดนี้บางทีอาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็ดูตามคำนะครับ ท่านโตเทยะก็ถามว่าบุคคลท่านนั้นก็คือท่านพระอรหันต์ที่ท่านได้วิโมกข์หลุดพ้นจากทั้ง กามตัณหาแล้วก็ข้ามจากความสงสัยได้นั้นนะท่าน นิราสโส นะท่านไม่มีความหวังหรือว่ายังมีความหวังอยู่อาสสาโนแปลว่าหวังอยู่ นิราสโสนะอาสะแปลว่าความหวัง อาสาอาสาเนี่ยแปลว่าความหวัง นะเป็นชื่อหนึ่งของตัณหานิระแปลว่าไม่มีนะครับไม่มีความหวังหรือยังมีความหวังอยู่ตัณหามีไหมกับพระอรหันต์ก็พระอรหันต์ไม่มีตัณหาหรือมีว่างั้นเถอะนะ ปัญญานวาโสอุทะปัญญกัปปีพระอรหันต์ท่านนั้น ท่าน เป็นผู้มีปัญญาอยู่หรือท่านดำริด้วยปัญญาท่านอยู่ด้วยปัญญาหรืออยู่ด้วยความดำริด้วยปัญญานะก็ ปัญญวาโสปัญญานะก็คือปัญญานะปัญญาในที่นี้หมายถึงอรหัตตมรรคปัญญาปัญญาชั้นสูงสุดที่แทงตลอดในอริยสัจ นะจนหมดกิเลสคนมีปัญญาสูงสุดก็คือคนที่เป็นทุกข์ไม่ได้คนกิเลสเกิดไม่ได้เรียกว่าปัญญาเยอะปัญญาสูงสุดนะครับนะพวกเราก็ลองดูว่าปัญญามากปัญญาน้อยก็ดูตรงนี้นะถ้าปัญญาเยอะ กิเลสจะน้อยลงปัญญาสูงสุดคือกิเลสไม่มี <laughs> อย่างนี้นะครับทำนองนี้บางท่านก็บอกปัญญาเยอะๆแต่กิเลสเยอะตามไปด้วยอันนี้มันก็พูดเอาเองนะแบบนี้นะไม่ใช่ปัญญาในแบบทางพุทธเรานะปัญญาทางพุทธเราเป็นปัญญาโพธินะเป็นโพธิปักขิยะนะครับเป็นปัญญาฝ่ายมรรคนะครับก็ เรียงลำดับตามมรรคเลยนะครับนะก็สูงสุดก็เป็น อรหัตตมรรคปัญญาหมดกิเลสเลยนะท่านเป็นผู้อยู่ด้วยปัญญาหรืออยู่แบบมีปัญญาเต็มสมบูรณ์หรือว่า เป็นผู้ดำริด้วยปัญญานะปัญญากับปีปัญญาก็คือตัวปัญญากับปีแปลว่าดำริดำริด้วยปัญญาดำริด้วยปัญญาก็คือเอาปัญญามาคิดต่อเช่นพวกเราเป็นต้นก็อาศัยปัญญาของพระพุทธเจ้านี่บางท่านก็เรียนธรรมะเยอะนะครับเรียนได้โน่นนี่นั่นก็เอามาคิดต่อ พอมาคิดต่อบางทีอาจจะเกิดสัมมาทิฏฐิก็ได้นะบางทีคิดไปคิดมาเกิดตัณหาก็มีนะคิดไปคิดมาเกิดทิฏฐิก็มีนะทั้งๆที่เรื่องที่คิดเป็นปัญญาแหละทีนี้อันตรายนะครับถ้าเป็นปัญญาจริงมันจะเป็นอันหนึ่งถ้าคิดตามปัญญาจะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับฉะนั้นไอ้เจ้ากับปีหรือคิดตามปัญญานี้บางทีเป็นตัณหาก็มี บางทีเป็นทิฏฐิก็มีนะ อย่างนี้นะครับนะตัณหากับปะกับทิฏฐิกับปะจริงๆเรื่องที่เอามาคิดก็เป็นปัญญานั่นแหละเช่นปัญญาของพระพุทธเจ้าในหลายท่านก็เรียนพระพุทธพจน์มานะนะเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าหลายท่านมาเรียนกับผมนี่แหละ กลับไปที่บ้านนี่จับผิดสามีได้เพียบเลยนะครับอันนี้หนักกว่าเดิมนั่นเนี่ยนะตอนแรกไม่รู้เรื่องนี่ไม่ค่อยจะมีกิเลสนะพอรู้เรื่องชักจะมีกิเลสเยอะขึ้นนะเหมือนบางท่านไปเรียนเรื่องพระเนาะเรียนเรื่องวินัยพระโน่นนี่นั่นโอ้โหเรียนแล้วจับผิดพระได้เยอะขึ้นอีกนะอย่างนี้เป็นต้นเจ๊งเลยนะแบบนี้นะ อันนี้คือเรียนไปแล้วมันเกิด เป็นทางตัณหาบ้างทิฏฐิบ้างนะครับ เรียนแล้วอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอยากเป็นอย่างนี้บ้างทั้งๆที่การเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้เป็นตามอยากนะมันเป็นตามมรรคนะครับฉะนั้นเวลาเราเรียนเราก็เลยต้องเรียนให้เป็นสัมมาทิฏฐิให้แยกชั้นความโกรธไม่มีแก่ใครโอ้ไม่มีแก่คนนี้ถ้าเราไม่อยากจะโกรธเราก็ต้องเจริญมรรคให้เป็นอย่างนี้งี้ ให้มันตรงให้มันถูกต้องแต่บางทีเราเรียนไปแล้วบางที มันก็โอ้ไม่โกรธนี่มันดีเราก็ไม่อยากจะโกรธอย่างนี้เป็นต้นมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปปัญหาก็ตามมาได้อันนี้คือลักษณะของกัปปีแปลว่าความคิดความคิดตามปัญญานะครับ นี่ก็ท่านโตเทยะถามว่า บุคคลท่านนั้นก็คือผู้ที่เป็นพระอรหันต์นั้น ไม่มีความหวังคือไม่มีตัณหาหรือยังมีตัณหาอยู่ท่านอยู่ด้วยปัญญาหรือว่ายังคิดตามปัญญานะ ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะสักกะนี่ก็คือท่านเรียกพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้สักกะเนื่องจากพระพุทธเจ้าของเรานี้ ก็เป็นชาวสักยะข้าแต่พระองค์ผู้สักยะ นะ ข้าพระองค์จะพึงรู้ รู้จักจะพึงรู้จักท่านนั้นหรือจะพึงรู้จักพระอรหันต์โดยประการใดยะถาวิชัญญังวิชัญญังแปลว่าจะพึงรู้จักจะพึง เข้าใจแจ่มแจ้งซึ่งพระอรหันต์ โดยประการใดขอพระองค์ผู้มีสมันตจักขุนี่ก็เป็นชื่อพระพุทธเจ้า ขอพระองค์ผู้มี สมันตจักขุมีพระสัพพัญญุตญาณรู้โดยรอบขอพระองค์ได้ตรัสบอกซึ่ง มุนีนั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดนะอย่างนี้นะครับวิยาจิกขะ นะจงบอกให้แจ่มแจ้งซึ่งมุนีนั้นแก่ข้าพระองค์ ตังเมตังนั้นเมแก่ข้าพระองค์มุนีก็คืออยากรู้จักท่านมุนีนะข้าพระองค์จะพึงรู้จักท่านมุนีได้โดยประการใดขอพระองค์ได้ตรัสบอก ซึ่งท่านมุนีนั้นแก่ข้าพระองค์โดยประการนั้นด้วย ขอให้บอกหน่อยว่า พระอรหันต์ท่านเป็นยังไงประมาณนี้นะครับ ท่านยังมี ท่านไม่มีตัณหาหรือยังมีอยู่ท่านอยู่ด้วยปัญญาหรือคิดตามปัญญา พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสตอบคาถาสุดท้ายนะ ท่านโตเทยะก็เข้าใจได้บรรลุธรรมไปนะครับพระองค์ตรัสว่า นิราสโส โสนะจะอาสสาโน ปัญญานวาโสนะจะปัญญกัปปีเอวัมปิโตเดยะ มุนิงวิชานะอากินจนังกามภเวอสตังแปลความว่า บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่มีความหวังทั้งไม่หวังบุคคลนั้นเป็นผู้มีปัญญาแต่ไม่ดำริด้วยปัญญา โตเทยะ บุคคลจงรู้จักบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลผู้ไม่คล้องในกามและภพว่าเป็นมุนีอย่างนี้นะมุนีเป็นแบบนี้นะ นะมุนีนี้เป็นผู้ที่ ไม่คล้องอยู่ในกามและภพนะนะไม่มีกิเลสเครื่องกังวลใดๆนะให้รู้จักอย่างนี้นะครับรู้จัก จะรู้จัก ท่านมุนีแบบนี้หรือรู้จักพระอรหันต์ได้ด้วย อรหัตตมรรคเพราะว่าโดยสภาวะของอรหันต์ก็คืออรหัตผลจะมีอรหัตผลต้องมีอรหัตตมรรคนั่นเองอย่างนี้นะครับเนี่ยความหมายก็จะลึกซึ้งนะแต่เวลาใช้คำเชิงโวหารบางที เราเข้าไม่ค่อยจะถึงนะต้องค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างนี้นะ โอเคนะครับมาดูแต่ละคำ นิราสโสโสนะจะอาสสาโนบุคคลนั้นก็คือท่านพระอรหันต์นั้น เป็นผู้ไม่มีความหวัง นิราสโสอาสะแปลว่าความหวังอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นชื่อของตัณหา นิระแปลว่าไม่มีผู้ไม่มีตัณหา พระอรหันต์นั้นท่านไม่มีตัณหา นะจะอาสสาโนและท่านก็ไม่มีความหวังด้วย นะทั้งไม่มีตัณหาภายในทั้งไม่มีความหวังในเรื่องใดๆด้วย ปัญญานวาโสนะจะปัญญกัปปีเป็นผู้อยู่ด้วยปัญญามีปัญญาเต็มสมบูรณ์ นะด้วยอำนาจของอรหัตมรรคปัญญา แล้วก็ไม่คิดตามปัญญาไม่ต้องคิดตามปัญญานะอันนี้ก็ปัญญาก็รู้แล้วก็จบเลยนะครับตัดกิเลสได้เลย ไม่ต้องคิดตามปัญญาไม่ต้องคิดว่ามีปัญญาไม่ต้องคิดว่ารู้มันก็รู้อยู่แล้วถ้าพูดภาษาเราก็ รู้ กับคิดว่ารู้มันก็คนละตัวกันนั่นแหละแต่อันนี้ก็คือเอาแบบสมบูรณ์เลยก็อรหัตมรรคเนี่ยก็รู้แล้วหมดกิเลสก็ไม่ต้องคิดว่ารู้ไหมหมดกิเลสหรือยังไม่ต้องคิดนู่นนี่นั่นแหละไม่ต้องปัญญากัปปีนะครับนี่คือพระอรหันต์นะ เอวัมปิโตเทยะมุนิงวิชานะอกินจนังกามภเวอสัตตังดูก่อนโตเทยะ เธอจงรู้จักนะ โตเทยะ แน่โตเทยะเธอจงรู้จักนะวิชานะจงรู้จักพึงรู้จักรู้จักซึ่ง ท่านพระอรหันต์ผู้ไม่มีความกังวลไม่มีกิเลสที่เป็นเครื่องกังวล กิเลสอันเป็นเหตุให้กังวลก็คือตัณหานั่นเอง ตัณหาใน ขันธ์ทั้งห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพอมีตัณหามันก็มีความกังวล นะ ก็ไม่ได้เกี่ยวกับรูปมันแก่มันเจ็บมันป่วยมันเป็นอะไรหรือมี พี เอ็ม เยอะอะไรทั้งนั้นนะมันเกี่ยวกับตัณหาพอมีตัณหามันก็กังวลห่วงนั่นห่วงนี่นะครับนะ ดูก่อนเธอโตเทยะท่าน จงรู้จักบุคคลผู้ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลผู้ไม่ข้องอสัตตังแปลว่าผู้ไม่เกี่ยวข้องนะสัตตะนะ ก็ความหมายก็มีเยอะนะถ้าเป็นคำนามทั่วไปก็หมายถึงสัตว์บุคคลแต่สัตตะอันนี้เป็นคำเชิงกิริยาแปลว่าติดข้องเป็นผู้ไม่ติดข้องตรงข้ามกับความติดข้องก็คือ ภาวะไม่มีความติดข้องนะอยู่กับนิพพานไปแล้วอสัตตังไม่ติดข้อง กามภเวในกามและก็ในภพนะผู้ไม่ติดข้องในกาม ก็คือพระอนาคามีผู้ไม่ติดข้องในภพก็คือพระอรหันต์นะครับอย่างนี้ส่วนพวกเรานี้ติดทุกอันไป <laughs> อันนี้นะครับอันนี้แต่ละคำจะมีความหมายอยู่ในนี้นะพอดีว่าเรียกว่าพระพุทธเจ้าเลือกใช้คำให้เหมาะกับท่านนี้โดยเฉพาะนะท่านโตเทยะก็เข้าใจอยู่แล้วนะส่วนพวกเราก็ลองค่อยๆวิเคราะห์ดูนะ อันนี้ดูก่อนโตเทยะเธอจงรู้จักซึ่งบุคคลผู้ที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ผู้ไม่คล้องในกามและในภพว่าเป็นมุนีอย่างนี้ นะก็คือให้รู้จักพระอรหันต์แบบนี้นะนั่นเองอยากรู้จักพระอรหันต์นะท่านโตเทยะเนี่ยอยากรู้จักพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเนี่ยรู้จักพระอรหันต์แบบนี้นะคือใครล่ะ ก็คือท่านผู้ไม่มีความกังวล ไม่มี ความข้องไม่มีกิเลสเป็นเครื่องข้องในกามและในภพนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันจบโตเทยมานวกะปัญหาที่เก้านะครับนี่นะ ฉะนั้นช่วงต้นได้สองท่านด้วยกันนะ วันหนึ่งได้มากได้น้อยก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรียนไปเรื่อยๆนะ ก็คาดว่าอย่างที่บอกนะปีนี้น่าจะจบนะ <laughs> อันนี้นะครับเนื่องจากว่าหลังๆนี่จะสั้นหน่อยนะแต่ละท่าน ท่านโตเทยมาณพนี่ก็ถามถึงกามเนี่ยไม่อยู่ในใครนะนะลองถามตัวเองดูคงไม่ใช่เรานะดิฉันมีกามเพียบนะ เต็มไปหมดแล้วของเต็มบ้านไปหมดนะอันนี้นะครับตัณหาย่อมไม่มีแก่ใคร ใครข้ามความสงสัยได้นะวิโมกข์อันนั้นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่ามีกับพระอรหันต์ไม่ได้มีกับท่านข้าพระองค์อยากรู้จักพระอรหันต์ช่วยบอกหน่อยท่านเป็นยังไง เธอจงรู้จักพระอรหันต์แบบนี้นะคือท่านผู้ที่ไม่มีกิเลสเครื่องกังวลไม่ติดข้องในกามและในภพนะอันนี้ก็คือกล่าวถึง ตัวสภาวะก็คือกล่าวถึงอรหันตผลนั่นเองทีนี้จะมีอรหันตผลได้ต้องมีอรหันตมรรคนะอันนี้ก็คือกล่าวเรื่องนิสรณะเหมือนกันแต่กล่าวไปเน้นไปที่มรรคนะครับก็จะ คล้ายๆกับเรื่องแรกที่ท่านเหมกะนะก็กล่าวนิสรณะเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องนี้พูดเน้นไปที่นิพพาน นะท่านนี้คล้ายๆกับบอกว่าเห็นอะไรแล้วจะหมดตัณหา อีกท่านบอกว่าอยากจะรู้จักคนหมดตัณหา <laughs> ก็จริงๆก็เรื่องเดียวกันแต่ว่าพูดแง่ใดแง่หนึ่งวนไปวนมานะครับสรุปแล้ว นะถ้าทุกท่านเข้าใจก็คือ พระคาถายาวสั้นก็ดีทั้งหมดคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นการประกาศอริยสัจสี่ให้เราจำอย่างนี้แม่นๆไว้ก่อนพอจำได้แล้วลองค่อยไปหาดูว่าเอ๊ะเรื่องนี้ท่านประกาศสัจจะอะไรและเราเข้าใจได้ไหมอะไรประมาณนี้เพราะบางเรื่องก็ยากเหลือเกินเนื่องจากว่าพระพุทธเจ้าก็แสดงให้เหมาะกับท่านนั้นโดยเฉพาะพวกเราก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่ยังเข้าไม่ถึงอะไรประมาณนี้แต่ให้เราเข้าใจเบื้องต้นก่อนว่าอัตถะในคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือเป็นการประกาศอริยสัจสี่เพื่อให้เราทำกิจต่ออริยสัจได้ถูกต้องแล้วก็จะได้ ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติเพราะเราปฏิบัติก็เพื่อหมดทุกข์แล้วก็หมดกิเลส หมดตัณหาคนจะหมดจะหมดตัณหาได้ต้องเห็นอะไรต้องเห็นนิพพาน จะหมดตัณหาได้ต้องเป็นใครต้องเป็นพระอรหันต์ก็แล้วแต่จะพูดแบบไหนก็ได้อย่างนี้นะครับ นะอันนี้ก็ ในช่วงต้นนี้ก็ผ่านไปสองเรื่องนะครับ เอาละช่วงต้นก็เดี๋ยวเราพักกันสักสิบห้านาทีนะครับจะได้ผ่อนคลายสักนิดหนึ่งเพราะบางท่านอาจจะ นั่งนานแล้วก็ มึนไปแล้วนะครับก็ จะได้ไป นึกทบทวนคำสอนดูแล้วก็ได้พักด้วยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราเจอกันประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับขอเชิญครับอนุโมทนาทุกท่านครับ